พสกนิกรชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ทุกภาคส่วนรวมใจจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา ในส่วนของจังหวัดหนองบัวลำภู ณ วัดมหาชัย อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเทพวัชรวิสุทธิ์เป็นประธานนำคณะสงฆ์ สี่สิบเจ็ด รูป รับบิณฑบาต จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นำหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดหนองบัวลำภู และจิตอาสาพระราชทาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา การทาสีพระอุโบสถ และปรับปรุงภูมิทัศน์วัดศรีคูณเมือง และในเวลาต่อมา ณ ห้องประชุมอนารโย ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์ จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานพิธีถวายราชสดุดี และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกแม่บ้านมหาดไทย พ่อค้าคหบดี กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพสกนิกรชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประกอบพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน และในวันเดียวกันในส่วนของอำเภอศรีบุญเรือง นายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย นางรุจิราจรกระโทก ประธานแม่บ้านมหาดไทย อำเภอศรีบุญเรือง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ปลัดอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง นายกอปท ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกอส ภาคประชาสังคม พ่อค้าคหบดี ประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรือง ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดสว่างอารมณ์ ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง โดยมีพระอุดมคุณาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และร่วมในพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอศรีบุญเรือง รวมใจจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของประเทศชาติ และเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ พสกนิกรชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี และขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระเจริญพร้อมจตุรพิธพรชัย พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชน และเหล่าพสกนิกรตราบกาลนานเทิน สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู